โห จะรักโลกทั้งที ยุ่งยากจัง ไม่สบายใจเลย
ก็รักโลกในแบบที่ตัวเองสบายใจก็พอ
มาริยา
Hi <laughs> ถุงผ้าก็เลือกให้มัน match กับชุด หรืออย่างที่บ้านก็รักโลกได้เหมือนกันนะ ซักผ้าแบบถนอมเนื้อผ้า ประหยัดค่าเสื้อผ้าได้เยอะเลย save โลกง่ายๆ แถม save ค่าไฟแบบเนี้ย มันก็สบายใจ ฮัลโหล เฮ้ยถุงผ้า
ว้าว
วัตถุดิบสดใหม่นาน ก็ enjoy กับจานอร่อยได้ทัน No food waste รักโลกให้ชีวิตดี คือเลือกจะเริ่มในแบบที่เราสบายใจ รักโลกในแบบที่สบายใจ มารักโลกด้วยกันนะคะ